สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่กันกับ3เกย์ใน Minecraft One Piece นะครับผมใช่ไหมครับ
เดี๋ยวไม่ใช่
สามเกย์สามเกย์
<laughs> 3 เกย์
สาม
โอ้โหไม่ได้เจอกัน
สามสามโจรดิเฮ้ย
สามโจรไม่ใช่สามเกย์โอ้โหเดี๋ยว
อ๋อ 3 โจรนะครับ
เออผิดเลยผิดเลย fail
เออใช่เดี๋ยวโดนไอ้
อ๋อ
ไปนอนไปนอน
กลุ่มเกย์กลุ่มเกย์
<laughs>
เกย์อะไรวะ
เดี๋ยวก็โดนพวก
พี่ผมเป็นเกย์พี่ผมชอบพี่เวลาเราอ่ะ
เห็นไหมใน part ที่แล้วนี่ไม่มีรอยไม่มีใครมาคอมเมนต์เลยว่าเป็นเกย์
เออ ว่าเป็นเกย์นะ
ใช่ไม่มีใครมา
กรรมไม่ใช่แล้วผิด
ใช่นะเนี่ยดูจาก skin เป็นก็เกย์ไอ้เหี้ย
เฮ้ยมันคือ skin เท่เว้ยคนป่าจากป้าคนป่า
อ๋อ
อ๋อคนป่า
เหรอ
เออคนป่า
คนป่า
เหรอให้พูดอีกที
แล้วคนป่าเอากางเกงในมาจากไหนเนี่ย
เอ้า
ไปขโมยตามเราตากผ้าคนอื่นใช่ไหม
<laughs>
<laughs> ผมเย็บมาครับผมเรียนแล้วเรียนเย็บ
อ่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวอ๋อเย็บเย็บเย็บเมื่อกี้ได้ยินเหมือนไอ
เอ้ย มันเย็ดใช่ไหมครับ
อะไรอะไร
เย็ด
เอออยากรู้ว่าไอติมไหมครับ
ไอติม ไปกินไอติมตอนตีสามกันเถอะ
<laughs> ตอนที่สามพี่บอย
โอ้ยเออเราไปกินไอติมกันครับ
เออเราอยู่กันใน
คอปไอติมมันคอป
One Piece Survival part ที่สองกันแล้วนะครับ
คือไอติมไอติมทุย ไอติมเหรอ
เอ้ย
อุ้ยอุ้ย
ทำไมดาบมันแรงกันจังวะตีทีครึ่งหลอดยึดเป็ด
โอ้ยเดี๋ยวเราไอ้ part นี้ลงเหมืองนะ
เออเรามา
เออลงเหมืองกันไหม part เนี้ย
ไม่มีแร่เลย
ทุกคนเลยป่ะครับ
เออไม่มีแร่
ทุกคนเลยป่ะครับลงเหมืองอะ
ฮะ ใช่ลงเหมืองกันทุกคนเลยไหมเดี๋ยวผมขอเผาอาหารไว้ตรงนี้ก่อนนะ
เออใช่เพราะว่าช่วยๆกันเนี่ย ไป
เผาอาหารก่อนแม่เดี๋ยวไม่มีอาหารกินอะไรเงี้ย
ปั่นจักรยาน
ใช่ไม่ห่วงลูกแมลงหมูเลยอีก
ปั่นจักรยาน
อ่ะ
บเลฟฟอร์มัมปั่นเพื่อแม่
ปั่นจักรยาน
เพลงเกมฟอร์มัมเกมเพื่อแม่
เออ
<laughs>
พอได้ยินเสียงทั้งวันเลยจริง
จริงๆเปิดมาที่ปั่นจักรยาน
ปั่นจักรยานเออใช่ว่ะใช่เหมือนกัน
เออได้ยินเสียงเนี้ยบอกเลย
คอป คอป
นะ
ลั่น
แม่งหืนอีกแล้วไปไปเถอะไปเถอะ
คอปจะไปไหน
พี่โกดไป
คอ ป
พี่โกดไม
เอาแล้วเอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง่
โอ้
หาแรกก่อนดิ
ไม่
โอ้โอ้ยจะไปไหนจะไปไหนคอปเอาโกดโกด่เอาโกดก็ได้
ไม่ ไม
อ๋อ
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
<laughs> เอา
เฮ้ยตอนนี้เราอยู่ไอ้ลบเท่าไหร่เหรอ
เฮ้ยรีบลงเหมืองหน่อย
ผมอยู่ Y 48เอ้ยทำไม
ไปเอานี่ก็ได้
เฮ้ยทำไมผมขุดแล้วมันรู้สึกแหลกๆ
ก็เกิดอาการไง
อ๋อแหลกครับโอเค
เกิดอาการนะฮะ ความแหลก
เกิดอาการความแหลก
ความแหลก
เมื่อกี้คุณ
ความแหลกครับผมเน็ตมันไม่เกี่ยวกับเน็ตนะรู้สึกมันจะเป็นบั๊กของมอสนะเว้ย
เออเกี่ยวที่นี่ว่ะเกี่ยวที่แบบ
ใช่ใช่มันเป็นที่มอดด้วยถ้ามันแหลกมอดนี้โคตรแหลกเลยครับ
เออใช่ถ้าเปิดไอ้นี่ด้วยกันอ่ะเพราะว่าผมจำได้ตอนนั้นผมเปิดเล่นกับเกมเมอร์โกดอ่ะ
อ๋อ
ผีครับผีไม่ใช่เกมมังกรกับผี
อ๋อผี
อืม
รู้สึกแหลกรู้สึกแหลกขุดนี่แบบ
ต้อง ทำใจก่อนทำใจก่อน
เดี๋ยวคอป
ทำใจ ฮะฮะฮะ
เกาะใครวะคุณว่ะ
ไหนไหนตรงไหน
เนี่ยเกาะใครเนี่ยคุ้นๆเนี่ย
ไหนอะ
ไหนวะ
ได้ข่าวว่าพาร์ทที่แล้วผมคาบมาไม่ใช่ครับทำไมคนเป็นคนอย่างเงี้ยครับ
ไหนวะ อ๋อไอชุดเกราะเนี่ยนะ
ผมภาษาไปล่าสัตว์มานะครับโอ้มีคนอย่างนี้ครับ
โอ้ย <laughs> ผมเป็นโจรเอ้าเราเป็นโจรสลัดไงผมไม่มีความซื่อสัตย์ในสู่หมู่โจรไงเออ
อ๋อโจรสลัด งั้นผมฆ่าคนเลยได้ไหมครับ
อย่า นายเป็นโจรสลัดปะ
ไม่เป็น
เฮ้ยพี่โก้เขาไม่เป็นโจรสลัดพี่โก้เขาเป็น
เออเป็นแล้วครับ
อ้าวลุมดิลุม
โจรสลัดลุมแม่งเลยลุมแม่งเลยลุม
เป็น อย่าอ๋อจะตายแล้วโอ้โห ขังตัวเองเลย
ม
ขุดดีกว่า
ขังตัวเอง
โอ้ ปวดหัวเลยแฮ
ปวดหัวกับการที่มันแหลกจังเลยวะทำไมมันแหลกวะ
เออพี่บอก
โอ้ช่างมันเลยครับ
เอ้ยผมเจอไอ้นี่ว่ะเอ้ยมันเริ่ม
เลยว่าคะแนนหมูเลย
เอ้ยลืมแล้วว่ะ
ไม่แหลกแล้วเนี่ยเออลื่น
เดี๋ยว
เอ้ยลืมเออแล้วอ๋อเน็ต
แล้วลื่นแล้ว อ๋อมันจะแหลกเป็นช่วงๆเว้ยมันจะแหลกเป็นช่วง
อ๋อแสดงว่ามันบั๊ กช่วงแรกสินะ
โอเค
ๆเออ
เอาจริงก็เน็ตแต่ละคนก็โอเคนะครับ
มันไม่ใช่เน็ตนะถ้าจริงๆอ่ะ
ใช่ใช่
ใช่
มันบั๊กเพราะนี่เว้ยมันบั๊กเพราะมอสเว้ย
เออมอสเป็นอย่างนี้แหละครับมอส
ใช่
มอส
มอส มอส
นะครับมอส
มอสโซ
มอสมอสโล
มอสโรมอสโซ
มันช่วยคนละเรื่อง
โซโลนี่แบบ
มัน มันเกี่ยวกันปะเนี่ย
เฮ้ยทำไมบางครั้งก็แหลกบางครั้งมันก็ลื่นไปเลย
เออจริง
ฉันจะเป็นราชาเกย์ให้ได้เลยนะ
เออไม่ใช่แล้วผิดไปนอน
มันเป็นทุย
ฉันจะเป็นราชาโจรประหลัดให้ได้เลย
ตัวประหลาด
จะเป็น
เดี๋ยวครับ ทำไมผมขุดมา10
ฮะ
กว่าบล็อกผมยังไม่เจอแร่เลยวะ
อ๋อ
ผมเจอแล้วเนี่ยผมเจอไอ้อะไรเนี่ยไคโล
หินไคโรสกิป่ะครับ
ไคโลนั่นแหละ
นั่นแหละครับมันเป็นหินที่สามารถทำให้คนกลายเป็นเกย์ได้ครับ
เอออย่าลืมด้วยอะไรเรื่องถามคนดูอ่ะ
เออใช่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 ถามที่ใครจะถามอ่ะเออ
ทำอะไรครับ ถามว่าอะไรครับลืมแล้ว
เอ้ยถามทุกคนในทีละช่องเลย
เออลืมแล้วพี่ถามที่ผมลืมแล้ว
เออโค้ถามดิ
ไม่ถามทีละช่องไง
อ๋อโอเคได้ได้ได้
เอาได้ครับได้ครับถามสิครับ
อ่ะเดี๋ยวถามตอนนั้นถามว่าอะไรบอกแล้วนะลืม
ลืม
ลืมเหมือนกันครับ
เออคนให้ถามแม่งก็ลืม
เอออะไรวะลืม
อ๋อคือบอกว่า เดี๋ยวเอาไปเปิดเฟซแป๊บ
เอ้า
ก็ไปเปิดเฟซแบบเอ้า
ถามว่าจะทำซีรีส์อะไรดีไงเออ
เออจะทำซีรีส์อะไรดีเอออยากให้
เออ
เออ
ทำอะไรเออ
อยากให้ทำอะไรอยากให้
เอ้ยแต่มีน้องคน
เออ
ลงคลิปอะไรก็
นึงเว้ยเขา
คอมเมนต์กันในคลิปนี้เลยนะ
ใช่แล้วก็มีน้องคนหนึ่งผมตอนนั้นเขาเขียนว่า
ทำไม่
เอ้ยอยากให้พี่ทำอะไรวะจุลศิษย์ปาร์คแบบ เออนั่นแหละจุลศิษย์ปาร์คอะ
ไม่อยาก ให้พี่ทำแบบเป็นเมืองไดโนเสาร์เออใช่ไหม
เออ
เออใช่เมืองไดโนเสาร์ใช่ใช่ใช่
อยาก ได้
รูปไหมของ
เดี๋ยวอะ
เอาง่ายสร้างสดเลยปะล่ะ
รูปเออสร้างสดเลยปะล่ะ
เออนั่นแหละสร้างสดเลย
แบบคือแบบเล่นไปด้วยแล้วแบบแล้วก็นี่ไปด้วยเลยสร้างไปเรื่อยๆเลย
เออใช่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 อาจจะมี
เอ้ยพวกนายรู้ไหม
หลาย part
พวกนายรู้ไหม
รู้ว่า
มีรู้ไหมมีท่านผู้ชมมาคอมเมนต์ว่าอะไรบ้าง
คอมเมนต์ว่าอะไรครับผม
อยากให้ทำ mod อะไรวะซูเปอร์ฮีโร่
เพราะอะไร
อ๋อซูเปอร์ฮีโร่เอ้ยน่าสนใจน่าสนใจ
เออ กับ mod กระเป๋า
แนะนำว่าถ้าเอา mod ช่วยเขาเสร็จต้องเอา mod พวกมอนเยอะๆถึงจะสู้กับพวกมันอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ นั่นแหละแล้วก็ mod กระเป๋าประมาณนั้นแหละ
เออนั่นแหละนั่นแหละเยี่ยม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 
เออนั่นแหละ
มี oil spawn ด้วยโอ้โหใส่มาทีนี่ไม่ต้อง
โอ้ยมันเลยเอาละปอนเนี่ยเพราะว่ามันแบบ
สปอนนี่ใส่มาทีนี่แบบแหลกแหลก
ใส่มาที
แหลก
ยาว
ไม่
แต่พวกเราลื่น
คือใส่มาทีนี่ ไม่ต้องเล่นระหว่างวันพีชอะ <laughs> ค่าเดมอนเตอร์ในออยสปอน
เออไม่ต้องเล่นแล้ววันพีชเลยเออ
เออแม่งคิวแบบ
ใครมีไม้บ้างครับไม้อะไม้มีปะ
ผมไม่มีอ่ะผมมีแต่หินน่ะหินลากเสียงยาวอ่ะเออ
ทำไม
อ๋อ
ฮะ
ไอ้คอมมีด้วยเนี่ยเพิ่งรู้
มันคืออะไรวะ
<laughs> ผมไม่มีอะไรดีวะ
ไม่มีอะไรครับ
ช่างแม่งเลยฮะช่างมัน
อ้าว
เอ้ยเดี๋ยวผมขอลองเสกไอ้นี่มาดูหน่อยได้ป่ะไอ้เนี่ย
อุ้ยเร็ว
วิ
<laughs>
สีนี่
เร็ว
ไอ้สปอนนี่ไง
อะไรอ่ะ
แล้วทำไมผมยังเสกสปอนไม่ได้อ๋อรู้แล้วทำไมยังเสกไม่ได้มันต้องมีอาชีพก่อนเว้ย
อ๋อ มันเฉพาะคนที่มีครับใครมีอ่ะโกดมีปะ
เออว่ะ
พี่ก็มีอาชีพป่ะ
ไม่มีอะไรว่ะ
อ้าวแล้วมันอยู่กับใครครับตอนนี้
เอออยู่ใครกด F F
<laughs> ตอนนี้อาชีพอยู่กับใคร ผมรู้แล้วอาชีพอยู่กับใคร
อยู่กับใครครับ
อยู่กับผมไง
ไอเย็นเสกมาเสกหนังสือมาเยอะเลยก็ได้
เออซิกมา
โอเค
ซิกมา
เพราะว่าเราต้องการนะครับ
ทำกล่องเพิ่มปะครับเอาเป็นแบบกล่องหนึ่งเก็บของ
วอน
ใช่
อาชีพ
ใช่ไง
ผม
เฮ้ยต้องเยอะหน่อยอ่ะ
คือรู้สึกมันจะบั๊กอย่างเงี้ยแหละเออแบบหลายคนมันก็เลย
ใช่ครับ
บั๊กหน่อยคือมอสมันยังเบต้าอยู่อ่ะมันยังเล่นหลายคนไม่ค่อยได้
อ้าวแล้วอัลฟาครับ
นั่นแหละครับนั่นแหละครับ
เดี๋ยวทำกล่องดีกว่าทำกล่องดีกว่า
ขอโทษครับ
เอาไม้เยอะเลยก็ได้มา
<laughs> ขอโทษครับ
เอาไม้เยอะ
เอามาเยอะๆอ่ะเอาไป
เอ้ยตอนกลางคืนอย่าเพิ่งนอนนะช่วยล่าสเกลหน่อยดิ
โอเคได้ทำไมฮะ
ทำไมอ่ะ
ผมจะพาทำของสิ่งหนึ่งครับ ของแรเลย
นั่นแหละบอกมาเลย
เดี๋ยวพวกนายรู้เองบอกเลย
อ๋อ
โอเค
งั้นเดี๋ยวรอ
เดี๋ยวเรารีบช่วยผมทำไอ้นี่หน่อยดิไอ้กล่องมานี่ไงกล่อง
โอเคเนี่ยผมตัดไม้ไว้เนี่ย
เดี๋ยวเราเอากล่องทุบกล่องก่อน
เนี่ยผมตัดไม้ไว้เนี่ย
ทำไมอ่ะ เฮ้ยทุบกล่องแล้ว
ไม่มันตั้งผิดตั้งผิด
ของยังอยู่ในกล่องเหรอวะ
ตั้งผิดตั้งผิด
เอาเหรอ
ตั้งผิดโอเคใส่เลยใส่เลย
เฮ้ยทำไมทุบกล่องแล้วของหายชิบหายแล้ว
อะ ถ้าชิบหายแล้วก็ช่างเถอะครับ
<laughs> ช่างเถอะครับ
<laughs> กูจะลืมอะไรวะลืม
โอเค
อ๋อ ชิปอยู่บนคีย์บอร์ดไงครับ
เอ้ยบอกแล้วว่าข้างใน เนี่ย วิโอ้โหตรงนั้นมาเป็นแก๊งเลยว่ะ
เอ้ยผมจะบอกให้นะเว้ย
อุ้ยกิ่งไม่กลัวนี่กลัวมาเยอะบอกเลย
ไหนวะ
วิ่งมาเยอะลุยดิ
ไหนผมไม่เห็นนะทำไมผมแหลกอ่ะ
เออแหละว่าผมตัดไม้ไม่ได้เลยอะเออมาแล้วมาแล้ว
แหลกมากเลย
เก่งไม่กลัวนี่กลัวมาเยอะครับ
ใจเย็นไปที่มอสอะ
เฮ้ยพี่โก๊ตไม่แหลกเหรอ
ไม่แหลกแหลก
เออผม
โก๊ตโกง
เอ้ยผมก็ไม่อยากนะผมเลื่อนไหลเลยอะโกดเอาด้วยโกดเอาด้วยเอาด้วยจัดการด้วยมาสู้กัน
เอ้ ย
เราทหารเรือมาสู้กัน
เอ้ ยเราหาเรื่องนะ
แหลกโว้ย
พวกเราคือ
เออ
เฮ้ยแต่
เรา
ทำไมแชทมันไม่แหลกหรือว่าจะเป็นเหมือนไอ
อ๋อ ไม่คิด exit ไง
เออ
เหมือนเฮกซิตอะ
อีอีอีซ่าเออ
คือ นอนก่อนได้ไหมเนี่ย
เราลองก่อนก็ได้ปะ
สเกลผมมาทำไมว่าคุณเป็นคนงี้ครับ
<laughs> ไม่ต้องหาไม่ต้องหา
ผม
คือ ไม่รู้อะตอนกลางคืนมันเป็นยังไงก็ไม่รู้อะมอสนี่มันเป็น
รู้สึกมันไม่มีแล้วไม่ใช่เหรอ
ตอนกลางคืนแม่งแหลกเว้ยเอาจริง
เออ
เซ็งเลย
งอนแล้วครับ
เซ็งเลย
งอนแล้วครับ
อะไร
หายยัง
งอหน้าวอลด้วยครับ
เออหายดีแล้วนี่หว่า
คืออยาก หายดีแล้วคือตอนเช้ามันจะไม่มีมอสไง โอเคเดี๋ยวผมขอเสกไอสัตว์มาสักตัวหนึ่ง
เสกไปทำไมเพื่อน
เสกมาไฟไง
อ๋อใครมีโดริกิอ่ะเอ๊ะผมมาแล้วว่ะโดริกิสกิลจ๋าขอกระดูกหน่อย
อุ้ยแกมือโกนระวัง
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะสวัสดีครับ
เอ้ย ทำไมทหารเรือมันไม่ตีผมวะ
แล้วผมขอฆ่าตัวนี้นะเดี๋ยวผมขอฆ่าตัวนี้พี่
แหลกมาก
แล้วทำไมมันแหลกวะ
แหลกโคตร
แหลกมากเลย
เออใช่
แหลกโคตรๆอ่ะเอาจริง
บอกเลยว่าตี
ตีไง
skill ไม่เข้า
บอกเลยว่าตอนนี้ตัวกูตายอย่างว่า
ยัง
เอ้า
เอ้ยอุ้ยตายแล้วเห็นไหม
นี่ไง
ไม่จะไฟมาไงวะอ๋อบัฟมาใช่ไหมครับ
ใช่โอ้ยตายแล้วนะพี่ตายแล้วพี่
เอาลื่นแล้วว่ะลื่นแล้วว่ะ
อะไรตาย
ผมตายเลยอ่ะโอเคฆ่า
อุ้ย
ไม่รู้ดิเองเป็นไร
ได้ละ
เช็ดเด้มเลื่อนเหลือครึ่งหลอดบอกเลย
เออ มันชอบบั๊กอ่ะ
ไม่อันนี้ผมโดนตีเอง
เออมัน
<laughs> กูก็นึกว่าบั๊กโอ้โหพูดซะหล่อเลย พูดซะแบบเหมือนคนมีความรู้
คนมีความรู้ย่อมเสกข้อก็ได้อ้าวเฮียกูเสกไม่ได้
เดี๋ยวเขาก็ได้เออ
เฮ้ยอย่าเสกเขาก็ได้นะตอนนี้เรายังกากอยู่
เฮ้ยไหนใครได้เห็นคาโลมาครับ
ผมได้มาแค่9 อันเองมันสร้างยังไม่ได้เลย
โอ้โหสมุดเสกมาขนาดนี้เสร็จกูแล้ว
ไม่ต้องไปเยอะไง
เสกละ เออ
เพราะว่ามันต้องการจริงวอนไอ้วอนอะ
โอเคครับ ผมใช้แป๊บ
วอนหนังสือ
ผมเปลี่ยนเป็นทหารเรือได้ปะเนี่ยผมสายตุ๊ดอะ
ไม่
เดี๋ยวนะผมใช้อันเดียวอ๋อโอเคโทษทีครับ
เฮ้ยเดี๋ยวผมคือถ้าฆ่าได้แล้วมันต้องทำไงต่อนะลืมละ
ทำอะไรนะครับคุณจะทำอะไรคอปทำอะไรอะ
เป็นเสกมาใหม่กัน
เสกใครวะ
สวัสดีนะนาย
ไม่จะทีเฮ้ยผมไฟเองวันนี้ลุก
เฮ้ยผมขอไฟมิสเตอร์สิทีนี่เพื่อนผมเพื่อนเก่าผมเอง
ผมรอรัดเออนั่นแหละ
<laughs> ไม่ได้
<laughs> อะไรวะ ผมรับได้ปะวะค่าหัวผมอะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เฮ้ยทำไมผม
ค่าหัว อ้าวผมรับไม่ได้วะ
เฮ้ยผมได้ค่าหัวแล้วโอ้โห
โอ้ ข้าหัวเรื่อยๆครับเรื่อยๆอย่าตายนะนำ
ค่าหัว
อะไรวะ
ไอ้มันดูเงินเราตรงไหนวะไอ้เบลีใช่ไหมเบลีผมมีอยู่5,000เองอะ
เบลลี่ครับเบลลี่
อ๋อก็ดีไงก็ดีแล้ว
ขอตังค์หน่อยครับ
ดีดี ปั๊ม
เรื่อยๆเรื่อยๆ
โดคิกิเขาเรียกว่าอะไรนะ
โดเรกิครับใจเย็นครับ
เออนั่นแหละ
โอ้ลิกิ
โดริกิ
ลิกิอ่ะที่มันอันนี้ได้วินวอล์กอ่ะ
คนละเรื่องละ
มันไม่ใช่ดอต้า
โดต้า
ที่มันลิกิ
ต่อเตะ วิวิมือลั่น
อุ้ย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 
วิมือลั่น
มึงอย่ามือลั่นมึงอย่ามือลั่นมึงอย่า
วิมันมิสเตอร์ซีโร่เฮ้ยคนดัง
เขาก็ได้
หายเลย
ครบคนดังมาครับ
โอ้ตักมาเฮ้ย
คนดังมาตีแล้ว
มิสเตอร์
ไหน
คนดัง
ซีโร่
เฮ้ยเฮ้ยคอปไหนเห็นไคโลอ่ะเดี๋ยวพาไฟยกเดี๋ยว
นี่ไงหินไคโลนี่ตีไม่ได้
เฮ้ยคอปมี
ยับมาละ
คอป
เฮ้ยลืมไปไม่มีใครโลนี่มา
อะ
มีเกียนคอปมีเกีย
มี 9 อันมี9
น
อันมี 9 อัน
ผม ไม่พอว่ะต้องใช้18อัน
ลากมันลงน้ำลากมันลงน้ำลากไปกินในน้ำเลยปะเป็นตัวเหี้ยเลย
เฮ้ยผมโหดผมสายโหดเขาคนไรอย่าทำเพื่อนผมอะสู้กันคนไรโอโจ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 
อย่า ระวังตายระวังตาย
มิสเตอร์ซีโร่มาเองครับมิสเตอร์ซีโร่มาเอง
ตามมาตามมาเขาก็ได้ตามมามิสเตอร์ซีโร่โอ้โหเดินอย่างเท่อะมิสเตอร์ซีโร่
ทำไมมันไม่สนใจกูเลยวะ
มิสเตอร์ซีโร่
รู้สึกเป้าหมายมันคือกูนี่ว่า
ปฏิเข้าก็ได้เราเป็นเพื่อนกัน
เอ้ยเดี๋ยวขังเขาไว้ในดินได้ไหมเนี่ย
แล้วแต่เลย
ข้อแขกผมก็ไม่เป็น
เขาก็ได้อยู่นี่เขาก็ได้อยู่นี่อยู่นี่อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้เดี๋ยวขุดไว้ขุดไว้เร็วๆขุดไว้เขา
สี่ตัวแล้ว
ครอกโคไดลงน้ำลงน้ำลงน้ำแล้วตีได้ไหมลงน้ำแล้วตีได้ไหมรู้สึกถ้าครอกโคไดลงน้ำแล้วมัน
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ครับไม่ได้เอ้าโดนตีตาย
มิสเตอร์ซีโร่ได้คิว
<laughs> เอ้ยถามหน่อยอ่ะทำไมมันลงน้ำแล้วจริงๆลงน้ำแล้วมันจะไอ้นี่ไม่ใช่วะ
มันเฉพาะเวอร์ชันใหม่ครับไอ้ที่มันเก่าแก่เกินไป
อ๋อนี่มันเก่าแก่เอ้ยแล้วของผมอ่ะผมต้องการของผมอ่ะ
ไม่รู้อะครับมันหายไปแล้วมั้ง สงสัยจมน้ำหมดแล้วครับ
กำ <laughs> เดี๋ยว
ไปแล้ว ไป
กูรู้สึกใครมันโยกไป
กู ไม่รู้จมน้ำแล้วจมน้ำแล้วมันจมน้ำแล้วครับ
โจ เดี๋ยว
กรรม
เอาไปเอาไปเอาไปไป
ยีดงไปใช้ยีดงไปใช้
เอาไป เอ้ยเกาะไม่ครบว่ะเกาะมันแค่2ชิ้นเองอะ
ไม่เป็นไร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 ผมขโมยมา
ไม่แค่นี้ แล้วไม่ได้มีเนื้อใช่ปะเอาเนื้อไปเนื้อไป
โมยมาด้วย
โอเค
เอาไม้ไปด้วยอ่ะเอาหิน
ใครเอ้ยมาขังมิสเตอร์ซีโร่มาช่วยกันขังดิ
ก็ทุบบล็อกดิทุบ
เอ้ยผม
มาเดี๋ยวผมขังเขาเองมาเดี๋ยวผมขังเขาเอง
บล็อก
นาย มิสเตอร์ซีโร่นาย อยู่นิ่งนายอยู่นิ่งจะอยู่นิ่งไหมมิสเตอร์ซีโร่เนี่ย
นี่เดินมาทำหลุมที่ทำหลุมแล้วเดินมา
เอ้ยเอ้ยทำเอ้ยเดี๋ยวทำหลุมไว้ทำหลุมไว้
เ
ทำหลุมไว้แล้วเดินมาเดินมา
เดี๋ยวรอให้โก้ไปก่อนโก้เออมันมาแล้วมาแล้ว
เดิน
ใจ
เดี๋ยวพัก
ผัก
พักดิพัก
ทำไมมันพักไม่ได้
เดินมาเดินแล้วพักเลย
เอ้ยมันตามผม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 เพื่อน
รู้แล้ว
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
ไอ้นี่ดีกว่าเดินลงมาดีกว่า
มาเดี๋ยวผมยอมเสียสละชีวิต
เดินลงมาแล้วก็เดี๋ยวทำจุดหนึ่งแล้วก็
มาเขาก็ได้
เดินลงไปลงไป
เดินลงมาได้เดี๋ยวทำจุดหนึ่งแล้วมาอีกลงมาอีก
กู ลาก่อนเขาก็ได้
ไปลงไป
ลาก่อนเพื่อนเอือ
นั่นแหละนั่นแหละอุ้ย
เฮ้ยปิดไม่ได้ ลงไปครับลงไปเร็ว
อย่าไม่เอาไอ้คอกโคไดมานี่มานี่
ไอ้ครบลงไปเร็ว
นี่กูตายเพื่อ
คอกโคไดมานี่โหดจริงมานี่
เก็บของอยู่อะ
โหดจริงมาทางนี้โหดจริงโหดจริงมานี่โหดจริงมานี่โหดจริงมานี่
ไอ้ครบลงไปเร็ว นั่นแหละ เราจะปิดไว้ แล้วปิดแล้วครับ
ดีอะไรดีปิด
เออนั่นแหละ
นั่นแหละนั่นแหละ
นั่นแหละแล้วของ
เออจบ
เรียบร้อย
กูแล้วของกู
ของ
เอ้ยเดี๋ยวจัดการให้ของใช่ไหม เดี๋ยวขุดอยู่ให้ขุดให้มันตกไปก่อนเออ
เอ้ยรู้สึกมันจะไม่ตีผมมันจะไม่ตีผม
โอเคมันเล็กคนอื่นใช่ไหมเฮ้ย
เย้
เย
เว้ย่
สยบ
เย่
เฮ
เฮ้ย
อย่า
้ย
เฮ้ยเดี๋ยว
ขุดไว้
นั่นแหละปิด
เออ
โอ้ I am winner
เตอร์ซีโร่โดนปิดแล้ว
โอ้ เย่ โอ้เย่
อาหารแรกเดียวปะ
มา
โอ้ย
เตอร์ซีโร่โดนเก็บเรียบร้อย
ผมขุดเหมือง
เดี๋ยวเราไปหาลาวาแล้วมาเทส
เฮ้ยต่อไปอย่าตายนะ
มิสเตอร์ซีโร่วะ
เอ้ยเอ้ยคือ
เพราะอันนี้หายอีกแล้ว
เราต้องหา
คือถ้ามันโดนลาวามันตายป่ะ
ไม่รู้ว่ะคือได้พวกคุณจะฆ่ามันนะครับต้องหาหินไคโลมาอีก9ก้อนนะครับแต่ผมจะพา
มันโดนลาวาจะตายป่ะ
โอเค
โอเค
ฆ่ามันเอง
ปะงั้นลง
ปะ
ลงเมืองนะครับ
ลงเหมืองลงเหมืองทุกคนลงเหมือง
โอเคเดี๋ยวผมหาของก่อนถ่านผมหายว่ะไม่ใครไม่ถ่านปะครับผมจะคราฟทอส
ผมมี
โอเคครับ
ชื่อนี้ตั้งชื่อคลิปได้เลยอ่ะ
<laughs> เขาได้สุดโหด
จับไม่จับกลุ่มมิสเตอร์ซีโร่
กับมิสเตอร์ซิโร่
โอ้โหใครเสกเป็นมาเนี่ยโคตรเร็วเลยฮะทำไมพวกคุณเป็นคนเงี้ย
ฮะ
ทำไมพวกคุณเป็นคนอย่างนี้ครับ
นะไอ้โคตรเสกนู่น
เออ ทำไมครอบเร็วจังเลยครับ
ใค ร spawn ขึ้นมาอย่าให้รู้นะ
เออโคตรเร็วเลยว่ะ
โอ้ยคนสปาไอ้พูดมาก
เออใครวะ
พูดมากใช่ไหม
อย่าให้รู้นะเออบอกเลย
เอด้วยโหเดี๋ยวก็ตุ๋ย
แม่งละ
เออ
แม่งเลย
โอ้โหชิบหายแล้วปลาปันรีบลงเลยรีบลงเลย
รีบลง
โดนตุ๋ยไปไปไปลง
เดี๋ยวผมขอเสกมิสเตอร์ทีมาก่อนเดี๋ยวผมขอ ไอ้ปั๊มเงินกัน
ปิดหาพี่
<laughs> หาพี่
เวลาอย่าปิดอย่าปิด
ปั๊มเงินปั๊มเงิน
ผมไปหาหิน ผมไปหาหินใคร
อย่าตายนะเว้ยตายทีนี้หายหมดทั้งทีมเลยนะ
เออไม่เดี๋ยวมันก็กลับมามันบั๊กไง
เงินเหรอ ผมเอ้ย
โอ้
ผมหายอีกแล้วว่ะอะไรวะ ช่างมาเถอะ
แต่มันเดี๋ยวมันก็มาเดี๋ยวมันก็มามันเป็นอย่างนี้แหละมันจะสุ่มไปทีละคนอะว่าใครได้อะไรเงี้ย
เจอแล้วครับเหล็ก
มันบั๊กไงก็ไม่รู้อะเดี๋ยวรอให้มันอัปเดตแบบจนแบบเวอร์ชั่นเต็มตัวเต็มมันก่อนแล้วกันนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวตัวเต็มเดี๋ยวพวกเราเดี๋ยวมาเล่นอีกรอบด้วยกัน
ถ้าไปก็ของหายครับ
Yeah ก็อัพก็เกิดการอัปเดตนี่แหละอัปเดตแค่เปลี่ยนมอสแค่นี้
เออ
นั่นแหละ
ไม่เผื่อซีรีส์นี้จบลงไงแล้วซีรีส์2
อ๋อ
อ๋อแล้วเผื่อมาใหม่ก็เป็นแบบ
เราก็จะเป็นแบบ เออ
พีแบบเวอร์ชันเต็ม
เวอร์ชั่นใหม่อะไรเงี้ยเออเวอร์ชั่นเต็มเออ
เออ โอเค
เผื่อแบบมาหรือว่ามีแบบมัน 1.8 ก็ดีนะ
เจอแล้ว
เจอแล้วเจออะไรฮะ
เห็นใครตัวหัวจวยครับ
ใครโดนหัวจวย
เฮ้ยใครแย่งเนี่ยโอ้โหใหญ่อย่าลัดอย่าลัดโอเคเดี๋ยว
แบบ
อย่าลัด
เฮ้ยคุณโกครับมีอีก2ชิ้นป่ะครับ2ชิ้นครับ
นี่อะไรอ่ะ
มีป่ะ
ผมอยากรู้อ่ะผมอยากออกเรือตอนเนี้ยอยากออกเรือ
โอเคครับ
ครบยังครบยัง
ครบแล้ว เอ้ยเดี๋ยวผมพาครับที่ออกเรือครับแป๊บนึงนะผมเปิดโลมอสก่อน
เออเดี๋ยวผมสร้างเรือรอแล้วกันนะผมเป็นหน่วยสร้างเรือ
มันชื่อว่าชิป
ไปสร้างเรือด้วย
บอกแล้วตั้งแต่
นี่ไง
part ที่แล้วผมบอกแล้วนักต่อเรือเออ
เอ้ยเอ้ยโอเคครับเราทำได้แล้วครับผมมาเดี๋ยวผมทำให้ดู
เอาแล้วไปบวกมิสเตอร์ซีโร่ที่อยู่ด้านล่าง
รู้จักว่าสตาร์กี้อ่ะสตาร์กี้อ่ะ
สตัดกี้คืออะไรวะ
นะ เหมือนแฟรงกี้ไงโอ้โหไอดอลผมเลย
อ๋อ
แฟรงกี้นี่ก็เป็นนี่มันติวตัว
ไอแฟรงกี้
GTA ป่ะ
คนละเรื่องเลย
ฮะ
คนละอย่างคนละอย่าง
มุกเลยวะ
แฟรงกลินทำไมเป็นคนอย่างนี้
มุกอะไรวะ มุกอะไรวะ
อ๋อ
เฮ้ยฉันไม่ได้เปล่านะ
เอ้ยครอบสร้างเรือไปนะเดี๋ยวจะทำที่บังคับเรือให้ด้วย
มุกอะไรวะ ได้ครับผม
นี่ มิสเตอร์ซีโร่อยู่ในนี้เว้ย
ตัวเอง ไหนวะโอเคเดี๋ยวพาไฟโกดแป๊บนึงผมเตรียมของก่อน ปึ๊บ
เออมันติดอยู่ในนี้พอดีเลยฆ่าสบายเลย
โอเค เดี๋ยวนะถ่านอยู่นี่ไงเจอแล้ว
เฮ้ยตี
เจ้าถ่านทอสผม
โอ้โห รู้สึก
เราทำไมถึงเราใช้นี่ตัดธรรมดาไม่ได้เพราะว่ามันมีนี่เป็น skill ติดตัวมันด้วย
อะตัวอะไรครับ
ชีวิตติดตัวไงวะ
อ๋อเป็น
นี่ไงก็มันตีไม่เข้าไงใช้ดาบธรรมดาตีไม่เข้ามี skill ติดตัวคือแบบตีธรรมดาไม่เข้า
อ๋อไอ้ มันกินผลปีศาจพี่
skill 3 ป่ะครับ
ใช่ไงมัน skill ติดตัวไง
skill 3
skill 3
เออ
ป่ะครับ skill 3ป่ะครับเปิด
คนละเรื่องคนละเรื่อง
สามใช่ติดตัวใช่ใช่ถูกอุ้ย
มันอยู่ไหนวะครับ
นี่อยู่นี่นี่เรียกรู้เลยเอาเรื่องตีเลย
หวัดดีนาย กดจับไปหน่อยเออ
อุ้ยเจ็บเจ็บ
โอ้ยทำไมนายกากอย่างวะเนี่ย
ในการอย่างนี้
ไม่เปิดไม่เปิดไม่เปิด
เฮ้ยผมอยากสู้มิสเตอร์ซีโร่อะตอนนี้
อ๋อ
เอ้ย
เออ
อยากสู้เหรอ
เอ้ยผมต้องได้ค่าหัวเว้ย <laughs>
เออใช่ใช่เอาดิ
ผมจะเอาค่าหัวเว้ยผมกอไปก่อน มีโอเคเดี๋ยวผมจะเก็บดาบไว้ในกล่องนะครับถ้าใครอยากได้
โอเคใครจะไปทำใช่ไหม
โอเคโอเค
<coughs> ดาบ
เยี่ยมมิสเตอร์ซิโร่ได้ จมลงแล้ว
<laughs> ด้วยดาบสโมเกอร์
ด้วยดาบ
ด้วยดาบด้วยดาบเลยนะ
แห่ง ไฮโลเอ้ยไฮโล
จิตรน
จิตรน
ชิบหายผมรับค่าหัวไม่ได้ผม <laughs> บัก
เออใครมีไม้เอาไหมให้ผมด้วยนะ
เออวะ
ผมเป็นนักต่อเรือ
เออผมตัดไม้ดีกว่าวะ
อุตส่าห์ทำจากไม้ มันชื่ออะไรวะไม้ที่แข็งแรงที่สุดในโลกของวันพีซนะผมลืมละ
ไม่อะไรวะ
ไม้สักมาครับเออว่ะไม้เลยวะ
วันปี
ไม้เออนั่นแหละ
ผมลืมละ
ผมทำจากไม้สักครับผม
ไม่ใช่นะ ไม่ไอ้ดำดิไม่ไอ้ดำเออไม่ไอ้ดำ
นะฮะ ไม้เออนั่นแหละไม้อดัมเออโห
เออ
ลืมชื่อได้ไงเนี่ยโหไม้ดังจะตาย
ไม้อะไรนะ
ไม้สักมันของไทยนะครับ
ไม้สักของไทย ไม่ไงชื่อไทยเออชื่อไทยโอ้
อ๋อ
ชื่อไทยฮะ ไม้อดัมชื่อไทย
โอเค
ใครอยากให้ทำโปรเจกต์
เป็นชื่อว่าไม้สักฮะ
ในคลิปนี้กันเลยแล้วกันนะฮะ
อ๋อ เราไม้
ใช่ใช่
เราไม้แอนิมอลครับ
ไม้อนิมอลไม้สัตว์
โอ้ยหยาบคายยังเลยครับทำไมคนนี้ทำไมคนเป็นคนอย่างนี้ครับ
ไม้ ไม้มันเป็นชื่อไม้ผมมันเป็นชื่อไม้ฮะ
อ๋อเป็นชื่อไม้ไหมครับ
อ๋อชื่อไม้ไม่บอกไง
ใช่
ไม่บอกจะผมไม่รู้เลยนะครับ
เออไม่บอก
ใช่ใช่ใช่
เออ
ไม้ <laughs> มันมีด้วยเหรอไม้ไม้อนิโม
ไม่ได้โบ
<laughs> พวกนายมันมืดแล้วว่ะ
เออมันมืดแล้วอ่ะมืดแล้วมันแหลกอ่ะเออ
เอ้ยมันก็เริ่มลื่นแล้วนะ
เออเริ่มลื่นแล้วนะรู้สึก
เออรู้สึกมันลื่นแล้ว
เออรอดูตอนมืดฮะเดี๋ยวมันก็จะแหลกฮะ
อุ้ย เจอนี่ว่ะเลวีนว่ะ
เลวินเออค่ะ
เฮ้ยนายให้เรายืมใช้บ้างอีดาบของสโมเกอร์นายโห
แป๊บนึงนาย โอ้เราอุตส่าห์เอ้าผมไม่ได้เออก๊อปมาเอาไปคอปมิโดริกิป่ะผมทำไม่ได้วะ
โดริกิเหรอผมก็ไม่มีเอ้ย ใครมันเสกอัดตูดกูมึงเสกมาสองตัวด้วยนะ
เฮ้ยเดี๋ยว
สามตัวกูเออ
เฮ้ยคอปไฟสิอะไรวะ ไปเลยสู้เลยคอป
กลัว กลัวตายอ่ะนี่อะไรอะไรอุ้ย
อาจารย์โอ้โหระเบิดตุก
อย่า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 เกินอย่าเกิน
เฮ้ยสี่ตัวเองคอปคอปสู้ๆเพื่อนสี่ตัวเอง
อย่าเกิน สี่ตัวสี่ตัวเองสี่ตัวเองแค่ตัวเดียวกูก็จะไม่ไหวไอ้
<laughs> คอปหลังคอปหลังเข้าคอปหลังเข้า
เพื่อนนาย
ทุกคนครับมีอะไรทุกคนครับมีอะไรจะบอกครับ
อะไรครับ
อะไรครับ
เจอเพชรครับ
จิตจิตเต็ม
อุ้ย เย็ดเย็ดเด้ม
เฮ้ยโคตร
แล้วเพชรมันแต่จริงๆเพชรมันก็เหมือนกากๆอ่ะ
เออแต่คือเราไปทำชุดเกราะไง
ใช่
อ๋อ
ถ้าเนี่ยหรือทำที่เอ็นชาร์ก็ได้
เอ้ยเออผมว่าเอาไปทำที่ enchant ดีกว่านะมันดูดีกว่า
เออนั่นแหละที่ชาร์จเกราะดีกว่าที่ชาร์จดีกว่า
ใช่ใช่ใช่ทำที่ enchant เฮ้ยเดี๋ยวแล้วดาบของวันพีซนี่มัน enchant ได้บ่วะ
enchant ได้หมดครับ
โอ้ยอีปิก
โอ้โห
epic
epic epic ปริกปิกปริก
ปิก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 
อุ้ย warp ได้
ลิขสิทธิ์
เอ้ยเอามาที
นั่นแหละ
อุ้ย warp
เออ
พลัง
ได้
เนี่ย
วาร์ป
อุ้ยเพชรอุ้ยเก็บเพชรได้ไงวะเนี่ยอุ้ยสุดยอดเลย
ดีแล้วดีแล้ว บอกแล้ว อย่าไปโกลัวสักอย่าง
เดี๋ยวผมเอาเพชร
เฮ้ยเดี๋ยวทำไมผมไม่ได้อ่ะ
มันไม่ได้เลยครับ
เออมันบ้าหรือว่ามันอยู่กับเกมเมอร์โกดวะ
เออ ผมก็ไม่ได้อะ
เราต้องฆ่าแล้วแหละ
ผมว่าต้องให้กดค่าเอาอย่างเดียวอะ
ใช่ใช่ใช่เออ
เออ
อะไรเหรอมีอะไร
คือค่า
งั้นพี่มาเอาดาบในไอ้นี่นะกล่องเก็บสมุดอ่ะ
ดับเออในกล่อง
ทำอะไรเหรอ
แล้วเอาดาบไปฆ่าคอกไดครับผมเออลืมไปลืมไป
ใช่ใช่ใช่
ถ้าเอออ๋อโอเค <laughs> ถูกแล้วถูกแล้ว
ถูกแล้วถูกแล้ว
ทำไมวะมีอะไรเกิด
เออเดี๋ยวนะแต่ถ้าฆ่าคอกไดเราจะไม่ได้โดรกินะครับ
กูงงละ เออใช่
แต่ว่าฆ่า
ใช่เหรอ
ไปเรือกันเถอะไปเรือกันเถอะ
เออว่าก๊อปเออคอปเดี๋ยวมาเดี๋ยวคราฟให้
เออโอเคโอเคโอเคค้าให้ผมด้วยเดี๋ยวผมแต่เรือผม
อ้าวแล้วใครล่วงลงไปเนี่ย
ยังค้าเอ้ยเดี๋ยวผมเรือผมยังทำไม่เสร็จนะเพราะว่า ไม้มันน้อยเกินไป
อ่าโอเค เดี๋ยว
ทีพีอย่างนี้เหรอ
<laughs> ทำไมทำไมพี่
เอ๊ะ ทีพีอย่างนี้เลย
แต่พี่จ๋ามันโดดจังเลยว่า
เฮ้ย เอ้ยมันบัฟเอง
อุ้ย ไอวิชาในดราก้อนบอลไง
เออนั่นแหละ
อ๋อ
เออ ไอวิชาอะไรว่าจับหัวตัวเองอ่ะ
โอ้ มันจิ๊บเจี๊ยบ
กูเครียด
กูนี่เครียดเลย
อ๋อที่มันจับหัวแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรวะ
คอป อะคอปเพื่อน
อืม
ลืมชื่อ
มาคอป
ลืมชื่อท่ามัน
เออลืมชื่อเหมือนกัน
เออ คอปเพื่อนมาคอปคอปอยู่ไหนเพื่อนมาเพื่อนมา
นะ โอ้โหเพื่อนเรานี่แบบน่ารักมากเลยอุ้ยเธอน่าเอ้ย
มาอย่างเขียวเลยคอปมาอย่างเขียวเอ้ยกระตุกกระตุกโอ้ระเบิดโอ้
อุ้ยมูด
กระตุกอะเมื่อกี้
ทำไมเราไม่กระตุกเลยวะเนี่ย
เมื่อกี้กระตุกเหมือนกัน
เออกระตุก
เราไม่กระตุกเลยวะ
เออ
ไม่พี่อยู่ข้างล่างไงโอ้โห
เออบกลื่นเนี่ย
เดี๋ยวผมเก็บเพชรไว้ในกล่องนะครับ เก็บเพชรไว้ในกล่องเอ้ยเอ้ยใครก็ได้ลากเกลตันให้หน่อยสิครับแต่ผมไล่ก็ได้วะ
เออล่าเองเลยเดี๋ยวผม
เมื่อกี้ skeleton เพิ่งฆ่าไปเมื่อกี้นี่เอง
จะทำไอ้นี่ไง
ผมสายเถื่อนลากเกลตันยามกลางคืนนะผม
ผมเอ้ยตอนนี้ตอนกลางคืนมันเลิกแหลกแล้วนี่หว่า
ใช่ครับ
เออใช่ไง
ไม่ได้อยู่ได้อยู่
โอเคเฮ้ยครบแล้วครับครบแล้วครับ
เฮ้ยรู้สึกสาย จะทำอะไรฮะครบแล้วอย่าเลิกนะ
ผม ใช่ครบแล้วมาเอากันเถอะเราขอนายตั้งแต่ part ที่แล้วแล้วนะ
เฮ้ย
น่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เย็นเย็นมา
ครบ
เย็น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 
ครบ part ที่แล้วล่ะแล้ว part ที่แล้วมันคืออะไร
อาที่แล้วเราเมา
เดี๋ยว
ครบแล้ว
โทษ
เมาเฉย
ครบแล้วคืนนั้นล่ะ
เราเมา
ฮะ
คืนนั้นเราเมา
ขึ้นเลย
อ๋อแล้วเนี่ยทำไมเป็นคนอย่างนี้ครบทำไมไม่รับผิดชอบเลย
อ๋อ
<laughs> แล้วเราบอกเราเมาอ่ะโอ้โห
อ๋อ
คืนนั้นเราก็ใส่แล้วอ่ะ
ก็
อ๋อเต็ม
ใส่
ไอติมอ่ะเออไอติ
แรงเลย
เออไอติ
มอ่ะ
เออไอติม
มอ่ะไอติม
เราอุตส่าห์ชวนนายไปกินไอติมตอนตี 3นะครับ
เดี๋ยวก็โดนเดี๋
เรื่องว่า โอ้ไอติม
ยวก็โดน
กระดูก <laughs> กระดูกครับไม่สนไอ้ครับดีกว่า ครับของดีกว่า มาแล้วลูกผู้ชายพันดีฮีโร่ฮีโร่
ตะดอ
ฮีโร่ฮีโร่
ลูกผู้ชายพันดีนี่แหละฮีโร่
นี่แหละฮีโร่
นี่ไงฮีโร่เนี่ยนะ
มาครับ มาครับผมจะครับอังกอร์มาสู้ครับ
ฮะ
อังกอร์
ฮะบางกอ
ขอโทษครับ อังกอร์ไงโอ้โหไม่รู้จักเหรอ
ไม่รู้จักอ่ะเราลาว
ลาวใช่อยู่ลาว
มาครับ
เรา
มาเพื่อนน้อย
อะไรคือบางกอ
เพื่อนน้อย
สมุนของฉันจะออกมาตัวเฮียตัวอะไรวะเนี่ย
อ๋อตัวเหี้ย
ชิคเก้น
เอิ่ม
เฮ้ยด่าเพื่อนว่าตัวเหี้ย
เงิบเลย
มันก็แปลว่านายเป็นตัว
ตัวเฮ่
มาเลย ไปเลยปิกาจูชิง
อาจารย์
โอ้เรือเราอย่างสวยอ่ะ
นี่แหละ นี่แหละสมุนผม
สมุนผมด้วยนะ
มาแล้วเขาคือลูกผู้ชายคนดี
ลูกผู้ชายพันดี
โกดงงเลย
อ๋อจะบันดีด้วย ไม่บอกนะว่าพะแนงหมูเนี่ย
เป็นแดงหมู
แดงหมู
อร่อยเลย
แล้วก็นี่ด้วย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 เอาอีกเอาอีกเอาอีก
อร่อย
มาแล้วนี่แหละทหารเรือพันดี เฮ้ยอย่าตีมันอย่าตีมันโอ้โหมันไม่ทำอะไรเราเอาเอา
ไหนวะ เฮ้ยผมอยากเห็นนะนาย
แล้วก็อะ
อะ
อะ
อะไร อะไร
มันไส้มัน
อะไร อะไรอ้าว
มันเอา
เฮ้ยผมไหนบางกอไหนบางกออยากดูเฮ้ยอย่าตีกันอย่าตีกัน
อะ
อย่าเตียนเออ
เออเราอุตส่าห์เป็นเผ่าเกย์
นี่หายอีก
อะไรวะโอ้โหผมใส่ขางอนแล้วครับ
เฮ้ยตรงนี้มันตายวะอ๋อตายแล้ว
ตัวอะไรตายอ่ะ
ไอตัวตรงนี้ไงเนี่ยที่อุตส่าห์คุมขังมันจริงๆน่าจะขังไว้อ่ะเออ
อ๋อ เอ้ยเอ้ยถ้าไอ้พวกนายเราได้โดเรกิแล้วเดี๋ยวไปปั๊มแป๊บ ปั๊มแป๊บ
โอ้
โอ้โห
เราก็ได้เหมือนกันเราก็มีโดริกิ12อันเหมือนกัน
อะ
อือหือ
อะไรคือโดเรกิ12อันวะ
เฮ้ย
โดริกิ 12โดริกิอ่ะ
ระเบิดอุ้ยระเบิด
อ๋อโอเค
อือหือ
เฮ้ยระหว่างดาบของ ดาบของโจรสลัดกับดาบของทหารเรือเอาอะไรดี
โอ้ย โอ้ยมันเยอะจัง
มันก็เหมือนกันเลยครับสองดาบนั้นอ่ะ
ไม่ไงแต่มันลักษณะมันไม่เหมือนกันเนอะ
อ๋อมันไม่เท่
ทำไมมันเยอะจังอ่ะนะ
ผมปั๊มมาครับ
เออวัน
ทำไมมันเยอะจังโอ้ย
<laughs> ผมสายปั๊ม
เดี๋ยวผมปั๊มด้วยดีกว่า
อย่าเพิ่ง
เดี๋ยวเพิ่งรอ
อย่าเพิ่ง
creeper
คิวใส่ก่อน
ปึ๊บเเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
โดน ตัวซีโร่ล่วง
เดี๋ยวผมลองเราไปรับดูนะผมว่ามันได้หรือเปล่าปึ๊บปึ๊บ
โอเคโอเค
ปึ๊บไอ้พวกนายแล้วว่าเรามาปั๊มดูไม่ได้วะ
มาปั๊มกันทุย
ผมว่าเรามาปั๊มอันนี้ดีกว่าครับมันจะเป็นปั๊มโดได้กี่ครับ เอาร่อง
ไหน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 
โอริกิ
เออลง
อ๋อลองนี่กากมากเลยนาย
เสมือนท้องฟ้าวิปริต
อุ้ยโหดโหดแล้วใครมันเสก
นั่นมันอะ เฮ้ยปล่อยเข้าไปครับเขาไม่ทำอะไรเราหรอก
อ๋อเหรอ
เดี๋ยวนี้ผมได้ยังไงผมได้
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เอ๊ะเอาอาลองนะครับมันจะได้ค่าโดเรกิเยอะ
อ๋อโอเคโอเคโอเค
รับไปด้วยว่ะ
อุ้ยเฮ้ยระเบิด
อย่าเสกมาตอนที่ผมอยู่ดิเดี๋ยวผมก็ตายหรอก
<laughs> เฮ้ยผมไม่รู้
เออใจเย็น
ตายเพร
ผมไม่เห็น
ดิใจเย็นอย่าเพิ่ง
าะเสกมานี่ชิบหายนะเนี่ย
<laughs> ทำไมมันไม่รังแกเราเลยวะ
เอ้ยมันอยู่ไหนอะโอเค
เฮ้ยอย่าเพิ่งรีบอย่าเพิ่งโดนตีกันเว้ย
เฮ้ยตอนนี้พวกคุณมีโดริกิเท่าไหร่อ่ะ
ผมมี101ครับ
สับ
ผมมี47เอง
เอ้ยแสดงว่าค่าโดเรกิกลับมาแล้วสิ
ใช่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 รู้สึกมันถ้าเปิดไปนานๆมันจะหาย
มา
คุณจะเสกมาทำไมกูจะตายแล้วเนี่ย
เชื่อผมสิโอ้โหเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยครบพอแล้วครับ
นี่แหละตัวปั๊มเลย
ตัวปั๊มตรงไหนวะ
เฮ้ยทำไมโอ้โหจะตายครับจังหวะนี้โอ้มันปั๊มได้ด้วย
อืม อืมอืมอืมอุ้ยอุ้ยอุ้ยเลือดเลือดเลือดดูเลือดก่อน
ใจเย็นก่อน
นายนาย
ลาดโกดนี่
นายอย่า นายอย่านาย เป็นโหนดอย่างนี้
โดดเป็นจังหวะเลยครับ
อืม
เรา
อืมอุ้ยโดนแมงมุมฆ่า
ไอ้คอ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร
ต้องรออีกใช่ไหมเนี่ย
ไม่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 
ฮะเรา เออว่ะหายเลยว่ะ
หายเลยว่ะ
คอ อุตส่าห์
อุตส่าห์ปั๊ม่
โอ้พี โอ้ใครเขาบอกให้เล่นระเบิดอ่ะ
ฮะ
ไปไม่ได้เล่น
โอ้
พี่ลงไปตีอยู่
ใครวะ ตัดไม้ดีกว่าวะไม่ไหวละไอ้ยคุณคอปสร้าง
ใคร ใครเขาเล่นระเบิด
คุณคอปสร้างเรือเสร็จยังครับเอ้ยผม
ไม่รู้
ยังเลย
ไม่ดับผมไม่ดับคือริบาเชกมาแล้วครับ ดาบ
อะไรคือดาบคุริวาเชอะไรนั่นอ่ะ
เออ
ดาบฉลามนี่ครับคุณโก้ดูเลยครับหลังคุณนะครับ
อ๋อดา
งอ
บอะไรวะ
ช่างเถอะครับโอเคตัดไม้ดีกว่าวะ งอนแล้วครับตัดไม้ดีกว่า
เออตัดไม้มาให้ผมด้วยนะ
โอเค
เอาไม้อะไรนะไม้ชื่ออะไรนะลืมละ โอลิโอลิอะไรอย่าง
ฮะไม้โอลิ
โดลิ ลอล่า
ลอล่า
ไม่ไม่ทุย
ลอล่านี่แบบ
ไม้โอ๊กไม้โอ๊ก
มิยาบิ
อ๋อมิยาบีอ๋อโอเค
เออ
คนละเรื่อง
<laughs>
มันใช่เรื่องวะเนี่ย
เอ้า
ลอล่าเลย
ผมไม่ได้พาเข้าเรียนนะครับ
อ๋อใครพาวะพวกนี้
เลด
เออ
ใส่ไม่ดีเลย
เข้าเรียนนี่คือแบบ
เลดนี่ถ้าไม่เลดนี่ไม่เกิดเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ถ้าเข้าเรียนนี่คือแบบมาโรงเรียนสายเลยครับ
เออใช่เดี๋ยวครูก็ไอเนี่ยพาเข้าห้องปกครองแอร์เย็นมาก
เออ แล้วผมก็บอกว่า ผมใช้อะไรวะผงซักฟอกตาสักอย่างนี้แหละ ช่างเถอะครับ
หลังหลังเลย
<laughs> คนละ
อะไรวะผมลืมแล้วว่ะ
เดี๋ยวกูงงแล้วกูงงแล้ว
เดี๋ยว ผมคิดมุกก่อน
ฟังแล้วงงว่ะ
เดี๋ยวผมคิดมุกก่อน
เออฟังฟัง
รู้ไหม
ฟัง
อะไรวะ
นี่
แล้วงง
เอ้ยผมลืมว่ะเอ้ยผมใส่คิดมุกได้โอ้โหลืมได้ไงเนี่ย
มุกแป้น
ลืมสดเลย
อ๋อ
ฟังแล้วผมงงว่ะ
ตาแป๊บใช่ไหม
ไม่ใช่ อะไรวะลืม
เอา
อ่า
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะเพราะว่านะผม